สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังยังอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมสวรรค์บนดินค่ะนั่นคือวัดป่าภูก้อนเราไปชมกันเลยค่ะ วัดป่าภูก้อนเป็นวัดป่าที่มีความงดงามด้านสถาปัตยกรรมโดดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ชื่อว่าพุทธอุทยานรุกขปาริชาติหรือวัดป่าภูก้อนที่นอกจากจะมีความงามวิจิตรหยดย้อยตามแบบสถาปัตยกรรมแบบไทยแล้ววัดป่าแห่งนี้ยังตั้งอยู่อย่างสงบตามแบบพุทธสถานท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติแมกไม้ที่เขียวขจีผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ด้วยไม้นานาพันธุ์และอากาศที่บริสุทธิ์
เออตอนที่มา มาเห็นกำลัง กำลังจะจะ กำลังจะทำสัมปทานพอไปเห็นกำลังตีกาไม้อยู่แม่ก็เลยมีความสลดใจ ก็เลยขอว่าถ้าเราไม่ตัดได้ไหม เขาก็บอกว่าถ้าผู้ใหญ่ไม่ให้ตัด ก็ได้ แต่ต้องสร้างเป็นวัด ก็เลยตัดสินใจ สร้างวัดโดยหาระเบียบกฎเกณฑ์ทางป่าไม้สิบห้าไร่ในป่าสงวนเนี่ย ก็เอามาใช้จนกระทั่งได้พุทธอุทยาน เอ่อ อีกประมาณป่าไม้เขาให้ ดูแลก็ประมาณ สามพัน ไร่ เรามองด้วยตาเปล่าก็อุดมสมบูรณ์ แต่ตอนรักษาไฟป่าเนี่ยน่ากลัวมากมันเป็นอันตรายมากเพราะไฟจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยมันก็มาเผาไหม้ข้างบนจากข้างบนเราก็เข้าไปดับไม่ได้เพราะฉะนั้นการป้องกันไฟเนี่ยไม่ให้ทำลายทัศนียภาพที่ล้ำค่ายิ่งใหญ่เนี่ย มันก็ต้องเสี่ยงชีวิตนะ ฮะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้รู้ว่าชีวิตกับธรรมชาติมันขาดกันไม่ได้เลยสักอย่าง
วัดป่าภูก้อนตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่านายูงและป่าน้ำโสมท้องที่บ้านนาคำตำบลบ้านก้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีอันเป็นรอยต่อแผ่นดินสามจังหวัดคืออุดรธานีเลยและหนองคายค่ะ ด้วยความสง่างามและความศักดิ์สิทธิ์ของอาณาเขตพุทธอุทยานและป่าสงวนแห่งชาติบนเนื้อที่กว่า สามพัน ไร่ที่กรมป่าไม้ได้ให้วัดป่าภูก้อนช่วยดูแลงานด้านป่าไม้เพื่อรักษาป้องกันไฟป่าและการบุกรุกทำลายป่าล่าสัตว์วัดป่าภูก้อนจึงเป็นที่สงบสัปปายะวิเวกควรแก่การบำเพ็ญภาวนา รักษากาย วาจา และจิตใจในการปฏิบัติภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน
เออที่นี่เป็นวัดเพิ่งจะเปิดนะ เราคงจะไม่มีใครมาถือศีลอยู่ในป่าลึกล้ำอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้นเรา ไม่ได้มีว่าเราจะเปิดคอร์สหรืออะไรเพื่อให้ เป็น พ่อครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของแม่อยู่ที่นี่อีกสามวัด แล้วท่านเองก็เป็นพระที่ เทศตลอดเวลาสอนให้คนนั่งสมาธิทำความดีตลอดเวลา แม่เป็นแค่คนอาศัย ดูแลรักษาความสะอาด ดูแลความเรียบร้อยความอุดมสมบูรณ์ของคนที่มา แล้วก็แก้ไขความขัดข้องของคนที่มา มีอาหารหวานคาวพร้อมมีห้องน้ำสะอาดมีที่พัก พอที่จะเรียกว่าพักได้เพราะเป็นวัดนะในฐานะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีความรู้ซึ่งกันและกัน แม่ก็ว่าแม่มีความสุขจากอาศัยจากความสุขคนอื่นเนี่ยฮะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ๋อแม่ก็ใช้สมถกรรมฐาน อยู่ด้วยการยืนเดินนั่งนอนทำงานทุกชนิดให้จิตจดจ่ออยู่กับการกระทำนะฮะ เมื่อเราการกระทำของเรามากขึ้น ทุกอย่างที่เราเห็นว่ามันสะอาดสะอ้านมันงดงาม ใจเราก็จะมีจะมีสมาธิขึ้นมาเอง แล้วก็เพียรอยู่อย่างนั้น เพื่อให้ใจสงบ โดยอาศัยสถานที่ ป่าแห่งนี้ ช่วยได้มาก ทำให้เราสงบ ไม่วุ่นวายกับสิ่งที่มารบกวนเรา ไกลจากกิเลส ไม่ก่อกวนมาก ทำให้จิตใจเราสงบลงได้เร็ว และมีความ ตกเย็นลูกเต้าเนี่ยจะมานั่งคุยกันว่าวันนี้เป็นยังไงได้อะไร ใครอดทนอดกลั้นอะไร นี่คือสมถกรรมฐานเพราะกรรมฐานมันเกิดขึ้นจาก เนี่ยฮะตัวเรา ดินน้ำลมไฟ น้ำเลือดน้ำหนองนี่แหละคือฐานที่ตั้งของการงานทั้งปวง พุทธศาสนาก็เกิดขึ้นจาก สมถกรรมฐานนี่แหละ ก็ต้องเรียนตรงนี้ให้ให้อยู่ให้ได้ว่าตนเนี่ยดึงใจตัวเองอยู่หรือไม่อารมณ์เราสงบได้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น แล้วใครมีอารมณ์อะไรเราเล่นกับเขาหรือเปล่า หรือเราแสดงอารมณ์ที่ไม่เหมาะไม่สมอย่างไร ทุกอย่างเป็นครูทั้งหมด นี่คือครูบาอาจารย์คนที่มาที่นี่เหมือนเป็นครูสอนเรา ทำให้เราเนี่ย ได้ให้ ทำให้เราได้รับ เพราะเรารับและให้อยู่เสมอ อันนี้ทำให้เรามีความสุขชุ่มชื่นใจ
พระพุทธไสยญาติโลกนาถศาสดามหามุนี พระพุทธรูปขนาดความยาว ยี่สิบ เมตร สร้างขึ้นด้วยหินอ่อนขาวจากประเทศอิตาลี สวยงามมาก ใช้เวลาสร้างถึง หก ปี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในวโรกาสพิเศษที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ออกแบบและแกะสลักโดยอาจารย์นฤทธิ์รัตนวิมล ยอดศิลปินประติมากรหินของไทย เมื่อได้กราบบูชาพระพุทธไสยญาติโลกนาถศาสดามหามุนี ซึ่งมีความหมายว่าพระผู้เป็นบรมครูที่ทรงเป็นที่พึ่งของชาวโลก ซึ่งเป็นองค์แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปกราบสักการะพระปฐมรัตนบุรพาจารย์มหาเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและรูปแกะสลักหินอ่อนของพระบูรพาจารย์สายกรรมฐาน อาจารย์ชื่อดังของประเทศไทย พระอริยเจ้าผู้ดำเนินรอยตามธรรมคำสอนแห่งองค์พระศาสดา วัดป่าภูก้อน วัดป่าที่งดงามด้วยงานสร้างทางสถาปัตยกรรมที่แทรกตัวอยู่ท่ามกลางผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพันไม้นานาชนิด เพื่อปกปักรักษาธรรมชาติและสืบสานต่อคำสอนของพุทธองค์ รอท่านผู้ชมให้มาสัมผัสมาหาความสงบด้วยการปฏิบัติ
ขอเรียนเชิญนะครับ นักท่องเที่ยวชาวไทยทุกๆท่านนะครับ มาเยือนถิ่นอีสานนะครับ ให้เพลินศิลป์นะครับ ตามสโลแกนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยว่าเพลินศิลป์ถิ่นอีสานทริปนี้นะครับเป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวบางแห่งเท่านั้นที่เราได้พาท่านผู้ชมมาชมนะครับ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายในแดนดีแดนอีสานนะครับ ที่สามารถที่จะมาพบความมหัศจรรย์ได้นะครับยังไงขอเรียนเชิญนะครับ หลงรักเมืองไทยเที่ยวเมืองไทย กาละครั้งหนึ่งต้องไปใน Dream Destination นะครับ
ท่านผู้ชมคะ รายการชีวิตไม่สิ้นหวังได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมพุทธสถานกับงานสืบศาสตร์ สานศิลป์ถิ่นอีสาน เป็นที่ประทับใจกันมากทีเดียวสำหรับคณะผู้ร่วมเดินทางไปกับเรานะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศของพุทธศาสนา ได้เห็นบรรยากาศของพุทธสถานที่เราได้พาไปเยือนแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้นะคะ สวรรค์บนดินนั่นคือวัดป่าภูก้อน วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังขอลาท่านผู้ชมนะคะ เราจะกลับมาพร้อมกับธรรมะดีๆทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์สำหรับวันนี้ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุดรธานี และนิตยสารโฟโต้เทคที่สนับสนุนการเดินทางค่ะ
มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ ชีวิตไม่สิ้นหวัง